สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปวิดีโอของอ้อนี้นะคะ มันคือต้นกล้าถอนของต้นดอกเข้าพรรษานะคะ ดอกเข้าพรรษาช่อนี้นะคะเพื่อนๆเป็นดอกเข้าพรรษาสีเหลืองค่ะ ซึ่งปกติมันก็จะมีสีขาวแล้วก็สีชมพูด้วยนะคะ ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะได้กล้าของดอกเข้าพรรษาไปปลูกนะคะอ้อจะถอนต้นส่งลักษณะตามคลิปวิดีโอนี้เลย เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูว่าหนึ่งต้นมันหน่อเป็นหน่อประมาณไหนนะคะเพื่อน เนี่ยค่ะเพื่อนต้นเข้าพรรษานะคะ นี่นะคะมันก็จะเป็นหน่อประมาณนี้นะคะ ก็นับต้นขายนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะได้นะคะ พันต้นดอกเข้าพรรษาไปปลูก จัดส่งทั่วประเทศค่ะเพื่อนๆมีบริการเก็บเงินปลายทาง ที่เบอร์โทร 0876069955 ID Line AUNGSARA09 อ่านว่าอังสรา 09 กับพันดอกเข้าพรรษาสีเหลือง ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ